โอ้คันนั้นจมแล้วนะ เดี๋ยวไปดูคันโน้นหน่อย ตัวแรงจมแล้วมั้งนะ ยกล้อเลย โอ้ยกล้อเลยฮะ โอ้ อาจจะตกหลุม ถึงว่าทำไมหัวมันยกสูงจัง โอ้ สุดล้ออีกแล้วครับ โอ้น่าจะตกหลุมครับตกหลุมที่แม่โคขุดไว้อะ นะต้องเอา มือแมคโครกด ดำลงก่อนนะครับ อ่ะขึ้นได้ไหม ตัวแรงตกหลุมพรางแล้วครับ <laughs> ดีบแจ๊ดดีบแจ๊ดเซลกันแล้วครับ เอาสามแปดบังกล้องแล้วโอ้ย เอาดิ้นแล้วครับ อู้ขึ้นได้เฉยเลย โอ้โห จังหวะนี้สามแปดบัง เออ แรงมากเลยคันนี้ ตัวแรงประจำทีมงานนะคันนี้ เนี่ยคันนี้เขาบอกว่าไปทำอะไรมาก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าเขาบอกว่าเป็น เป็นระบบของ เอส เจ็ดร้อย หมดแล้วว่างั้น น่าจะแต่งหมดเยอะครับคันนี้นี่ ไป อ่าสบายแล้วครับขึ้นได้แล้ว เอาสามสี่สี่มาอีกแล้ว โอ้มีแต่คันแรงๆเนาะ หืม อย่าถอยตกหลุมเหมือนเขานะเสียเลย ไปแล้วครับ โอ้ อันนี้ประสิทธิ์ไอ ปฏิกิริยาไวอยู่ โอ้ วิ่งมากี่เกียร์ในคันข้างหลังเลย อ่า <laughs> บังผมหมดเลยอ่ะ เอาสามร้อยขึ้นมาแล้วครับ ไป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 ถอยถอย เอา ทางออกรูเดียว <laughs> ไม่รู้จะหลบกันยังไง โอ้ เอา ไม่เห็นรถแล้วครับโดนบัง ต้องไปหามุมใหม่แล้ว หาครับผมเขาไปกันหมดแล้ว